โอ้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยตัวใหญ่หนึ่ง โอ้ย มาแล้วมาแล้ว พี่ครับโอ้โอ้ยน้ำ หยางหัวคมครับ โอ้น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนนะ นี่เนาะ เอ้ยคืนวาด สิบดอันนั้นแล้ววะ เบิ่งส่ง เฮ้ย มันน้อยๆครับ ใหญ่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 เติบเฮ้ย เขามาเต็มโตแล้วนะครับเนาะ นี่ข้าวโพดตัวนี้ข้าวโพดแห้งเลยนะครับข้าวโพดแห้งอันเก่าเขาเนาะ เออมาแล้วมาแล้วเห็นบ่ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาใส่หนูกันอีกนะครับเนาะใส่หนูเหมือนเดิม อ่าวันนี้เราก็ หาหมายใหม่นะครับเนาะกับวันนี้ได้แถว อ่า แถวนี้ก็เป็นปลาเขาครับ ปลาเขาเก่าเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เนินเขานะครับเนาะ เนินเขาแต่ก็ ต้นไม้ก็บ่ค่อยหลายนะครับเป็นแปลนแต่กับตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำเหมืองเนาะ เดี๋ยวเราลองใส่เบิ้งครับผม เดี๋ยวไปหาหมองใส่กันครับผม แหวกลังแรกครับเกือบแม่นตาโป เห็นไหมครับห้างมิม ห้างมิม ครับ นั่นเนาะครับเนาะมันมืด บ่ได้เอาไฟแช็กมานำนะครับเนาะ ขันเอาไฟแช็กมาก็สิเอามิมอยู่เนี่ย เกือบตาโป โอ้ไปง่ายขยับมาหน่อยนะครับ มิม นี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราได้ลังแรกแหละทัดจากห้างมิมเนาะ เกือบตาโปหัน กะเดี๋ยวสี เริ่มใส่กันแล้วนะครับเนาะมันสีมืดแล้วหาโมงแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผม ใส่กันยาวๆเลยนะครับเนาะ มันนี้โชคดีครับ อันพอดีมูอันไปหาเกี่ยวกับโพดให้งัวได้กระโพดมากะกระโพดบ่ทันแห้งดีนะครับกะ มันเหลืองและล่ะแต่บ่ทันแห้งดีนี่ฮะครับหมอครับ โอเคครับ ครับเนาะนี่ก็ลังแรกเขาเนาะครับกระโพดอ่า บ่อแห้งปานใด นี่แหละครับกำลังดี โอเคครับเดี๋ยวหายังบางๆจักหน่อยนึงนะครับเนาะไป เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ให้มันแล้วเลยนะครับเนาะจักสีใดจักลังบุ ครับมันคำละ ครับตอนนี้ห้างกะใส่แล้วแล้วเนาะครับเนาะบ่ทันครับมันมืดเนาะ กะ ประมาณแปดหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวมื้ออื่นยังมาเบิ่งกันนะครับเนาะ มื้อนี้มาหาว่าจะเจอหม่องก็ค่ำแล้วครับ ครับผมมื้ออื่นมาเบิ่งน้ำกันครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมก็มื้อนี้ฮะก็มายามหนูเนาะจากหมู่บ้านนำมาใส่กัน ครับก็ ตรงนี้ก็เป็น อ่าแถบ ตีนเขากับไอ้หน้านะครับเนาะ กะเพิ่นก็เหมือนเดิมครับบริเวณท่านี้เขาก็สิแบบ มันพื้นที่สูงต่ำเนาะเขาก็สิเป็นหน้าขันบันไดเนาะครับเนาะแต่ก็บ่ได้สูงคือจังแบบ พื้นที่ไอ้ สูงสูงอีหลีครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า สิมันบ่มันครับผมไปครับไปเบิ่งหลังแรกแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบครับก็สายสายแน่เนาะไปส่งลูกไปโรงเรียน ก็มาเบิ่งหนูยามหนูกันครับ ไปหลังแรก เนี่ยก็พูดบ่แก่แห้ง มองนี่ก็เงียบนะครับเนาะ ครับเดี๋ยว บ่เป็นหยังเนาะเก็บกับดักครับว่ากันไป เบิ่งมองนี่ ใส่ไว้ตีน อ่าบริเวณตีนเนินสูงนั่นนะครับ เห็นทางมันลงมา มันจะเข้ามาบ่ อืมบ่อเขาครับเห็นไหม ตรงนี้คือมันโล่งๆครับแต่มันเป็นป่าข้างบนทางยาง บ่อเขาอ่ะบ่เป็นหยังเก็บนี่แดดดีครับ แดดออก ริมเหมืองตรงนี้ เออบ่มียางแล้วครับมิดจิลี เนาะ ไป เก็บเถอะตัว อ่ะเบิ่งกันต่อครับ เป็นยังไงสิได้รุ่นบ่ โคโลอยู่บ่ อ้าวเนาะ มิดจิลี บริเวณนี้เป็นป่าหญ้างัวนะครับ ป่าหญ้ามันเลี้ยงไว้ เอ้ยปลูกไว้ให้งัว จ้ะ โอ้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย มาแล้วมาแล้ว พี่ครับโอ้โอ้ยน้ำ หญ้างัวคมครับ โอ้น่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนนะ นี่เนาะ เอ้ยคือว่า สิบดอันนั้นแล้วว่ะ เบิ่งส่ง เฮ้ย มันน้อยๆครับ ใหญ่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 เติบไป เขามาเต็มโตแล้วนะครับเนาะ เนื้อข้าวโพดตัวนี้ข้าวโพดแห้งเลยนะครับข้าวโพดแห้งอันเก่าเขาเนาะ เออมาแล้วมาแล้วเห็นบ่ ครับโอเค เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปนะครับเนาะ บ่แห้วแล้วบ่แห้วแล้วไปครับลงกันต่อ ลองดู ข้าวโพดแห้ง โอ้ยมิดจิลีครับ เอาเก็บก็ครับ ไปครับลุ้นกันต่อนะครับเนาะอีกสองหลัง สองหลังของเรา มิดจิลีครับ ตัวนี้เนื้อข้าวโพดสดเนาะ เดี๋ยวผมว่าต่อไปผมจะเอามันตากให้มันแห้งก่อนดีกว่า มันน่าจะมาข้าวโพดแห้ง หลายกว่านะครับ มันบ่ แห่งดีเนาะแต่กันดีครับ ครับของฝากจากหมู่ครับสนับสนุนการหาหนูเนาะ ครับก็ต้องขอบคุณ ข้าวโพดจากเพื่อน ที่ไป เกี่ยวข้าวโพดในงัวแล้วก็เก็บมาให้ ครับหลังสุดท้ายเนาะไปเบิ่งกันครับ เมื่อคืนเอ้ยเมื่อวานเขามา สาเนี่ยเนาะครับเนาะมันก็เลยใส่บ่ได้หลาย มืดข้าไปหาหมองใส่ เบิ่งหลังสุดท้ายหมานพอ มิดจีรีทางกับเป็นแปลนนี่นะ หลังสุดท้ายก็หวังหวังทุกหลังนะเนาะใส่มา มิดจังสิ ทางยางทางเที่ยวเต็มอยู่นะครับ แต่ก็ว่าเนาะมันก็ บ่เข้าจังหวะถึงจังหวะมัน เสือกก็ ครับเนาะ ครับบรรยากาศก็ ยามเช้าก็ประมาณนี้แหละครับได้ตัวหนึ่งนะครับเนาะบ่น้อยบ่ บ่น้อยแหละกับบ่ถือว่าใหญ่แห้งแต่ก็ กำลังดีครับ ครับผมกา มื้อนี้เฮาได้ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็ถือว่า บ่แห้วดอกก็ถือว่าหมานอยู่ ตัวหนึ่งนี่ครับ กา ใหญ่อยู่ครับบ่น้อยนะใหญ่อยู่ ครับ กับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อ่า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ